นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธบูชา
พุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
อาจาริยบูชา
อาจาริยบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
มาตาปิตุบูชา
มาตาปิตุบูชา
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
น้อมถวายทองคำ
น้อมถวายทองค
บูชาพระอุรังคธาตุ
ำ บูชาพระอุรังคธาตุ
ลูกส่วนอกของพระพุทธเจ้า
ของพระพุทธเจ้า
ขอบุญส่วนนี้
ขอบุญส่วนนี้
จงส่งไปถึง
จงส่งไปถึง
พระแก้วสององค์
พระแก้วสององค์
พ่อและแม่
คือพ่อและแม่
และขอส่งไป
และขอส่งไป
ให้เจ้ากรรมนายเวร
ให้เจ้ากรรมนายเวร
ทั้งในอดีตชาติ
ทั้งในอดีตชาติ
ทั้งในปัจจุบันชาติ
ทั้งในปัจจุบันชาติ
ทั้งระลึกได้ก็ดี
ทั้งระลึกได้ก็ดี
ทั้งระลึกไม่ได้ก็ดี
ทั้งระลึกไม่ได้ก็ดี
และขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้
และขออุทิศบุญส่วนนี้
ให้แก่เทวดาทั้งหลาย
ให้แก่เทวดาทั้งหลาย
ผู้ดูแลในขอบเขตนี้
ผู้ดูแลในขอบเขตนี้
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลาย
จงดูแล
จงดูแล
ธรรมที่ข้าพเจ้านำมาถวาย
ของคำที่ข้าพเจ้านำมาถวาย
หากมันผู้หนึ่ง
หากมันผู้หนึ่ง
ผู้ใด
ผู้ใด
นำไป
นำไป
คิดไม่ชอบ
คิดไม่ชอบ
ไม่ประกอบด้วยธรรม
ไม่ประกอบด้วยธรรม
ขอให้ดลบันดาล
ขอให้ดลบันดาล
ให้มันผู้นั้น
ให้มันผู้นั้น
จงชิบหาย
จงชิบหาย
จงวิบัติ
จงวิบัติ
หากผู้ใด
หากผู้ใด
ได้กระทำ
ได้กระทำ
ในอันเป็นสิ่งที่ควร
ในอันเป็นสิ่งที่ควร
บูชาพระพุทธ
บูชาพระพุทธ
บูชาพระธรรม
บูชาพระธรรม
บูชาพระสงฆ์
บูชาพระสงฆ์
ขอบุญนี้
ขอบุญนี้
จงส่งให้เขา
จงส่งให้เขา
ได้อานิสงส์
ได้อานิสงส์
ด้วยอำนาจ
ด้วยอำนาจ
ด้วยบุญ
ส่วนบุญ
บารมี
บารมี
ทาน
ทาน
ศีล
ศีล
ภาวนา
ภาวนา
ปัญญา
ปัญญา
พบหนทางพ้นทุกข์
พบหนทางพ้นทุกข์
คือพระนิพพาน
คือพระนิพพาน
ในอนาคตการ
ในอนาคตการ
ใกล้ๆนี้เถิด
ในใกล้นี้เถิด
ชายันโต
โพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโห หิชยาสุชยมังคะเลอปาราชิตาปัลลังเกสีเสปทวิปุคคะเลอภิเสเกสาภพุทธานังอาคัตปะโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังธรรมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตตวานาลคันตันเต ปานากิเนภวันตุสัมปมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทาสุติภ วันตุเต สาธุ สาธุ สาธุ